นะไปเลยนะ
ไปเลยค่ะพี่ออฟไปเลย
อัปเดตเลยตาก่อนเลยที่ไปเจ็บที่ฝุ่นเข้าตามาไหม
ครับ
เจ็บเป็นไงบ้างโดนอะไรมาฝุ่นอะไร
ไอ ตาอักเสบครับ
อ๋อฝุ่นไหมเพราะฝุ่น
ครับผม ฝุ่นครับผม
PM อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ขับรถตากฝุ่นครับ
อ๋อขี่
ขับรถครับ
ขับมานะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างมันขนาดไหน
แต่เปิดหน้าต่างไงพี่ก็เลยฝุ่นเข้า
อืม แล้วตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
ก็เลย ต้องดูแลครับก็ ช่วงนี้ก็ ต้องดูแลครับต้องพยายามแบบว่ารักษาความสะอาดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใส่แว่น ครับ
อย่างเดียวเลยก็คือเป็นพิษจากต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมหมอบอก
ก็ไม่มีครับก็แค่แบบว่าช่วงนี้ก็พยายาม แบบว่าดูแลแบบว่าไม่ค่อยใส่คอนแทคก็ใส่แว่นอะไรเงี้ย
แล้วต้องรักษาอาการอย่างนี้อีกนานไหมหรือว่าพอตอนนี้โอเคแล้ว
จริงๆหายแล้วครับ
อ๋อ
ครับ แต่ใส่มาอยากเหมือนใครบางคนเหมือนพี่ชายผม
เราไม่ใช่ด้วยดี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 มากน้องรัก
ใช่
เหมือนแค่ลุกใช่ไหม
ฮะ
เหมือนแค่ลุก
<laughs> ยังไง
อ่ะเอา
พี่ชายจริงเป็นพี่ชายจริง
เออโอเคอ่ะ
คนละแม่
เออดีมากน้องรัก
ครับผม
พี่ออฟคอเต่านะ
ใช่
เออโอเคอ่ะล่าสุดทริปที่เราไปมีมกระเป๋า
ครับ
มีมกระเป๋าเดินทางขึ้นภูเขายังไง
โอ้ยคุณขยี้เนี่ยฮะ
คุณเคยยิ
ครับ
นิดนึงคุณไม่มีกระเป๋าใบอื่นแล้วเหรอ
ผมมีใบเดียวฮะ
กระเป๋าเดิน
กระเป๋าเดินทางเป็นใบลักของผมแล้วก็มันเป็นใบลากไง
เออ
คราวนี้คนเวลาเขาขึ้นดอยเขาไม่เอากระเป๋าลากขึ้นไปกัน ไอเราลืมเพราะว่าเราคิดว่า เราชินแบบขึ้นเครื่องไงพี่ขึ้นเครื่องแล้วลงเครื่องก็ลากมันง่ายกว่าไม่อยากเหนื่อยใคร
เออเออ เออ เออ ก็เลยถึงขึ้นเขาเองแล้วแหละ
เปล่าฝากลูกหาบ <laughs> ครับ
เออ
ก็โดนแซวทั้งดอยครับ
ทั้ง
พี่โอเอาวันนี้ไปจริงๆหรออะไรเงี้ยครับ
ไอ้วินาทีที่เราเดินลากไปมีคนมองตอนเราเดินถือ
แซวเลยแซวตั้งแต่แรกเลยแต่เขาก็มาอิจฉาอีกทีตอนที่เราขนน้ำให้เพื่อนแล้วแบบเฮ้ย เอ้ามันก็ดีเหมือนกันนี่ใช่ไหมมันก็ลากของได้
เออ รู้สึกผิดต่อลูกหาบไหมรู้สึก
ลูกหาบอกชิว หนักกว่านี้ยังได้
เออ
ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆเป็นมีมเรา
ใช่ครับแล้วก็ วันหลังไม่เอาไปแล้วล่ะ
แต่เราเป็นซุปตาเราไม่มีเป้ไม่มีกระเป๋ามีกระเป๋าใบเดียวได้ไงเราเป็นซุปตานะ
หรือผมอาจจะยืนหยัดผมอาจจะใช้ใบนี้ต่อไป
นี่
ครับ
เออ
ตอนนี้เราหันแบบว่ามาขึ้นดอยขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะครับเขาชวน ผมไม่ได้อยากเลย เปล่าครับ
อยากอยากอยาก
ก็เคยขึ้นมาอยู่แล้วจริงๆรายการออนไลน์ก็มีบ้างครับแต่ว่าครั้งนี้ของมาร์ทเขามาชวนอะไรเงี้ยครับ
เออ
ติดใจไหมคะติดใจเออ
ติดใจเพราะว่ามันเป็นอะไรผมได้ไปดอยหลวงเชียงดาวกับมาร์ทนะครับแล้วก็มันน่ารักมากได้มีโอกาสได้ไปเห็นธรรมชาติแล้วก็เดิน เดินกัน4 ชั่วโมงครับ
มี plan ไปอีกไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยฮะ ครับ
ชอบไหมคะพอไปแล้วชอบไหมชอบ
ไม่มีเลย
ชอบครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นที่ที่แบบสวยมากแล้วก็ได้ใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็ แบบ เหมือนเราได้ feel แบบอนุรักษ์ด้วยเพราะว่าเขาห้ามทิ้งขยะเวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องแบบว่าเก็บ อึเราอะไรเงี้ยครับมันจะมีถุงให้เก็บด้วย จริงๆครับพี่
แล้วมีคนเก็บอื้อมาริโอไหม
อ้าวพี่อึ้งกันเลยเออไม่ผมเก็บของผมเองสิ หมายถึงว่าใครของใครของมันนี่
ไม่ถึงเลยไม่มีห้องน้ำอย่างเงี้ย
มีห้องน้ำแต่ว่าเราเป็
มันมีห้องน้ำอยู่บนดอยเป็นเพิงเป็นอะไร
อ๋อ
นถุงเขาให้ถุงมา8ถุงพี่ห้ามเกินแล้วกัน
อ๋อเหรอ
ใช่จ้ะ
ไม่เคยไป
เก็บจากข้างบนลงมาใช่ไหม
เอาเขามีถุงเขามีที่ทิ้งจ้ะแต่หมายถึงเราเสร็จแล้วนี่เรามัดจ้ะแล้วเราเอาไปทิ้งจ้ะ
อ๋อ
ก็คือแต่
นี่ยังไม่เคยขึ้นกันเลย
แสดงว่าผ่านการทำมาแล้ว
นี่ทำมาแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าดอยอื่นเขาอาจจะไม่ขนาดนี้อาจจะมีห้องน้ำแต่ว่าที่ผมไปกับมาร์ทเขาจะมีความอนุรักษ์มากๆเพราะว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
แล้วเรารู้สึกยังไงอะพอเราต้องทำอะไรอย่างนี้
ก็ตื่นเต้นดีมันแปลกใหม่แต่ก็สะอาดนะครับเพราะว่ามันเป็นทุกคนก็ทำแบบนี้
เออ
แล้วก็เดินถือไปทิ้ง
ใช่ควงไว้ ถือปกติพี่ถือปกติทิ้ง
โอเค
หนาว
ถามเขาสิ
หนาวไหม
อากาศดีครับหนาวด้วยแล้วก็แบบกลางคืนก็มีแบบมีกวางมีอะไรมาใกล้ๆด้วยครับ
กวางด้วย
ใช่แต่ผมไม่กลัวเพราะแต่ผมกลัวผมหลับไปก่อน
อาบน้ำหรือหนาว เออมีที่อาบน้ำไหม
อาบหรือเปล่า
ไม่อาบ
ไม่ เป็นเรื่องละ
ผมไม่ได้อาบ
กี่วันแล้วคะ
ผมไม่ได้อาบแต่ว่า เขาห้ามเอาทิชชู่เปียกขึ้นไปด้วย ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเราซักแห้งอบแห้งไปในตัว
ผมก็ไม่ได้อาบครับ
กลับเอา
เพราะว่านอนคืนเดียวแป๊บเดียว
อ๋อดีนะไม่อยู่หลายวันเนาะ
แป๊บเดียว แป๊บเดียวคืนเดียว จ้ะมันไม่ได้หลายวัน ก็ฝากไปดูในคลิปด้วยนะครับผม รายการ
ไปดู
มีนาคมช่องของมาร์ท
ฝากช่องมีนาคมด้วยนะครับของคุณมาร์ทนะครับก็เป็น EP ที่น่ารักมากๆโอมีโอกาสได้ไปเที่ยวกับมาร์ทที่ดอยหลวงเชียงดาวพิเศษมากๆครับฝากติดตามด้วยครับ
ในนั้นมันจะมีซีนที่เราเอาถุงมือไปทิ้งกับเราไม่อาบน้ำเห็น
ไม่ได้ถ่ายไว้จ้ะ
มีซีนพิเศษ
มันไม่โฟกัสตรงนั้นแล้วแต่มันโฟกัสอย่างอื่นแล้ว
เราชอบขึ้นดอยอะไรเงี้ยชวนจันจิไปด้วยไหมอยากจะชวนไปไหม
เออเขาชอบไหมเขาชอบทำกิจกรรม
ไม่นะครับจันจิไม่เคยถามเลยว่าอยากขึ้นดอยครับผม
ลำบาก
ใช่มันลำบาก แต่วันหนึ่งอาจจะพาไปครับ
เออ
หรือว่าจะไปคุกเข่าเซอร์ไพรส์อะไรตรงนั้นไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่มีครับผมครับ
เพราะว่า หลายคนเราก็ไปถามทางด้านจันจิกันเยอะเนาะว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์ไหมเขาเลยบอกว่าทำไมไม่มากดดันถามทางผู้ชาย
ก็ครับก็ไม่ผมก็ยังไม่ได้รีบร้อนกันอะไรเงี้ยก็ยัง happy กันแบบทุกวันนี้ก็ยังแบบ happy อยู่
แล้วพอเห็นที่เขาพูดไหมว่าแบบว่าขอสักทีสิขอเลยขอเลย
อ๋อเห็นครับก็น่ารักดี
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ยังไม่รีบแหละ
ยังไม่รีบครับก็เราก็แบบโฟกัสที่งานเราอะไรอย่างงี้ก่อนครับ
พอบอกโฟกัสงานเนาะ ชีวิตที่เบากว่า ยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นสิ่งที่ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าถ้าใครที่แบบว่ารักสุขภาพดูแลสุขภาพก็ อยากให้ค่อยๆเบาๆครับเหมือนชื่องานเราครับ เพราะว่าเราก็เบาเบาเบากับตัวเราเองด้วยเพราะว่าบางทีเราไปมองคนอื่นหรือว่าเราไปโฟกัสในเรื่องของผลลัพธ์บางทีเราอาจจะลืมมองว่าเอ้ยเรา หิวช่วงดึกๆหรือว่าเราแบบ น้ำย่อยเราไหลมาดึกๆเนี่ยเราอาจจะเป็นคน ไม่ได้ว่าเราเป็นคนหิวง่ายเราอาจจะนอนดึกก็ได้เพราะว่าถ้าเรานอนดึกมันก็จะน้ำย่อยมันก็ออกมาทำให้เราหิวอีกอะไรเงี้ยถ้าเราไปโฟกัสเรื่องการนอนก็อาจจะทำให้การกินเราดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ทุกวันนี้ก็มันไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักอย่างเดียวแต่ว่าเป็นการลดน้ำหนักที่แบบว่า มีคุณภาพนะครับมีคุณภาพใช่ครับก็โฟกัสตรงที่ไม่ใช่แค่ลดอย่างเดียวแต่ว่าลดไปแบบเขาเดี๋ยวนี้เขามีการแบบลด1ได้3แบบลดช่วยทั้งเรื่องหัวใจช่วยทั้งเรื่องตับไตด้วยครับผม
ชีวิตที่เบาของโอเนี่ยมันคือยังไง
ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องของการเลือกไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับเราอย่างที่โอบอกว่าถ้าเราเลือกสิ่งที่เหมาะกับเราอย่างเราเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์แบบว่าอยากออกกำลังกายช่วงหัวค่ำอาจจะไม่เหมือนเพื่อนที่ตื่นเช้ามาออกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็ต้องเลือกเวลาหรือว่าไม่หักโหมเกินไปแล้วก็ดูว่ามันส่งผลดีต่อร่างกายเราสุขภาพเราโดยรวมไหมไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำหนักอย่างเดียวครับ
ไม่ อยากให้ฝากเนาะ ฝากคนหน่อยจะได้อยากสุขภาพดี
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับใครก็การที่เราอยากมีสุขภาพดีก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ก็อย่าลืมโฟกัสเรื่องของ คุณภาพของการลดน้ำหนักด้วยครับ
ขอถ่ายอินเสิร์ต
ครับ
พี่ชม